ลมเย็นเย็น บรรยากาศเย็นเย็น หลังเลิกงาน5 โมงครับพี่น้อง สวัสดีเด้อครับ สวัสดีคือเก่าครับบ่าวแตน Channel กับคุณหมอจอมนวด มาแล้วครับมื้อนี้สวัสดีครับ สวัสดีฟูฟู สวัสดีลูก สวัสดี สวัสดีหน่อย <laughs> อะไรเนี่ย มื้อนี้ คุณหมออาบน้ำแล้วครับ นี่คุณหมออาบน้ำแล้วนู่นๆสวัสดีครับสาวตั้น
สวัสดีค่ะ
นี่แม่ของฟูฟูครับพี่น้อง ถืออะไรมานะถือหยังมานะ
ไปกับข้าวฟูฟูฟูกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะไปย่างหมูแล้ว
อ๋อ
ฟูฟูหัวร้อนฟูต้องกินข้าวก่อน
หิวเข่านี่มารอแม่ครับพี่น้อง
ใครเก็บดอกไม้มาให้น้องอ่ะฮะ
มารอแม่นะเนี่ยนะดูคนฟูฟูดิเนี่ยดูวันนี้อาบน้ำนี่ วันนี้ป้าศรีอาบน้ำให้นะนี่ฮะฮะลูก วันนี้ป้าศรีอาบน้ำให้ใช่ไหม สบายจริงๆเลยลูกคนนี้นี่ สบายจริงๆเลย ดูเตียงส่วนตัว
ดอกไม้นี่จะออกดอกทุกต้นเลยนะทุกต้นเลยนะ
โอ้โห นี่คือการกินไหนไหนดูใบตองหน่อย
นี่กินแบบกินข้าวป่าไง
กินข้าวปลาพี่น้อง กินข้าวปลาใบตองอย่างดีของฟูฟูเพิ่นนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งดอกไม้ครับ ให้เบิ่งดอกไม้ก่อนแป๊บนึง นี่โอ้ยดอกไม้ครับพี่น้อง เจสีเราเป็นคนปลูกไว้ให้ฟูฟูได้นี่ครับนี่ ดอกดาวเรือง สวยๆ คากับมีครับพี่น้อง คนบ่มีคาแนะนำให้กินคาเด้อครับ ถึงสิมีคานะ <laughs> โอ้โห เสียงนกก็มีลมเย็นๆครับนี่ บรรยากาศหลังโรงงานครับ ห้องนอนเบาแตนก็สิเป็นอยู่พุ่นน่ะอยู่ชั้น2ครับพี่น้อง ที่นี่ อยู่ติดกับ อพาร์ตเมนต์ครับพี่น้องนะ นี่ โอ้ดอกดาวเรืองงามๆไปเบิ่งคุณหมอกินข้าวกันครับนี่ มื้อนี้คุณหมออาบน้ำเรียบร้อยครับขนสวยเลยนี่ดูขนคุณหมอนี่โอ้โหนี่ไอ้เจ้าแมวโคนมนะนี่ ไม่กินเหรอ ทำไมไม่กินน่ะลูก
มากินข้าวค่ะ
กินนิดนึงกินนิดนึงลูกกินนิดนึง
กินให้ FC เขาดู
กินให้ FC ดูหน่อยนี่ ตกใจกินกินกินกันลูก
ข้าวค่ะ
กินข้าวปลาครับพี่น้อง สองแม่ลูก
ไหนปัว มาเร็ว ไหนกระถินทำไมไม่เอาปุ๊บไปด้วย ยอดหมา ค่ะ ไอ้เนี่ย ข้าวปลา เด็ดมาไหมเนี่ยเด็ดมาให้ โอ้ยเสียดายมัน
รีบกินแล้วลูกรีบกินรีบกินฟ้าวกินฟ้าวกิน
กินจะไปทำงานต่อเนี่ย
เดี๋ยวแม่ฟูฟูจะไปย่างหมูแล้วนะ
กินให้หมดจอง
อิ่มแล้วบ่ลูก ฟูฟูอิ่มแล้วติ ฮะ ดูเปื้อนจมูกดูเปื้อนจมูก <laughs> โอ้ยทำไมเปื้อนจมูกนั่นน่ะ
แค่นั้นแหละ
ดูสิดูสิดูสิ โอ้ยจมูกก็เป็นจังซี่ตั้น <laughs> โอ้ยตายแล้วจมูกจมูกดูดิจมูกจมูก ไปไปไปขึ้นเตียงก่อนลูกไปขึ้นเตียงไปขึ้นเตียงไปขึ้นเตียงไปโอ้ บอยู่นี่ฮะ นี่ปลาของ ปลาดอกไม้ของคุณหมอครับนี่พี่น้องดอกดาวเรือง
อันนี้ก่อนเร็วมากินนี่ก่อน
ปลาสีปลาสีปลาของฟูฟู ชอบมากเลยตรงนี้ลูกฮะ
อันนี้แล้ว
ชอบจริงๆเลยนะตรงนี้เลยนะ <laughs>
เร็ว
เออ
อุ้ยหน้าบ้านก็มีต้นหนึ่ง นี่มันสไลด์ขึ้นงามเลย
นี่ กินอาหารแมวเลียด้วย ของ FC ซื้อให้เร็วๆลูกกินอาหารแมวเลียก่อน แมวเลียนิดนึงลูก นี่ เติมด้วยอาหารแมวเลีย เอาละครับพี่น้อง ขออนุญาตไว้เพียงสำนีเด้อ เมื่อแรงตอนนวดพ่อกันไหมครับ เดี๋ยวให้คุณหมอกินเขากับแม่เขา กับป้าเขา ไปแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแตนกับคุณหมอนำเด้อครับผม ขอบคุณครับ